สวัสดีค่ะพี่น้องที่รัก เจอกันเช้าวันจันทร์นะคะวันทำงานเนาะ วันนี้ก็8 โมงกว่าละ ทุกคนอาจจะเร่งรีบไปทำงานกันก็ขอให้เดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะคะ วันนี้ก็มีแต่สิ่งดีๆขอให้ดวงเปิดขอให้ทุกสิ่งทุกอย่าง สมบูรณ์แบบนะคะคิดอะไรก็ขอให้ได้สมปรารถนานะคะ <coughs> วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะตามสัญญาตอนเช้า ก่อนที่จะออกไปนอกบ้านก่อนที่จะออกไปทำงาน กิจวัตรประจำวันของอาจารย์เนาะ ก็เอาเลขดีเลขเด่น2ตัวล่างเผื่อว่าวันนี้พี่น้องอาจจะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่กัน คงจะ <coughs> ทำนายทายทักกันอยู่ว่าอาจารย์เอาเลขอะไรมาให้เนาะบางคนอาจจะทายถูกบางคนอาจจะทายไม่ถูก แล้วก็บางคนก็บางท่านอาจจะรออยู่ว่าอาจารย์จะได้เลขอะไรนะ แล้วก็ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะ กดเอาไว้จะได้หากันเจอแล้วก็ อันนี้สำคัญมาก พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้นะคะเผื่อว่าจะติดต่ออาจารย์จะได้ง่ายขึ้นจะได้ไม่ต้องมานั่งตามหากดหาใน YouTube บางทีมันก็หายาก บางทีไม่ขึ้นบางทีโอ้มันอุปสรรคหลายอย่างเพราะฉะนั้นพี่น้องแคปได้เลยเผื่อว่าพี่น้องจะมีโชคลาภเข้ามาอยากจะเข้ามาเป็นสมาชิก VIP กับอาจารย์เนาะตามหามานานแต่ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เข้ามาเป็นสมาชิกเนาะมีหลายท่านโทรมาถามอาจารย์แล้วก็ได้คุยกับอาจารย์เองบ้างได้คุยกับแอดมินบ้าง ท่านใดที่ได้คุยกับอาจารย์ <coughs> ก็ถือว่าดวงของท่านสมพงษ์กันนะคะ มันไม่ใช่จะได้คุยกันง่ายๆคนเราอ่ะไม่มีโชคชะตาต่อกันนะมันก็จะไม่ได้คุยกันเนาะ อย่างอาจารย์เนี่ยบางทีมันก็แปลกนะหลายๆครั้งที่ได้รับโทรศัพท์จากพี่น้อง บางทีแอดมินเขาจะมีธุระปุ๊บเขาจะเดินไปเข้าห้องน้ำหรือไปอะไรก็แล้วแต่พอดีมีโทรศัพท์โทรมาทุกครั้งเลยแล้วอาจารย์ก็ได้รับ นะบางท่านก็จะได้คุยกับแอดมินไม่ได้เจออาจารย์แล้วก็บางทีถามว่าเอาเขาสมัครไหมเขาโทรมาถามก่อนนู่นนี่นั่นอ่ะ ส่วนน้อยที่จะได้สมัครกับ แอดมินนะ แต่ท่านใดที่ได้ฟังเสียงอาจารย์แล้วได้คุยกันเนี่ยไม่สมควรที่จะพลาด เพราะว่าอาจารย์ถือว่า เพราะว่า มันเป็นความรู้สึกของอาจารย์แล้วก็มันมีเซนส์ความรู้สึกมันมามีตลอดว่า คนไหนที่เข้ามาเจอมาฟังเสียงอาจารย์หมายความว่าดวงก็พร้อมที่จะรับโชคลาภนะที่จะได้ ก็ VIP ใครจะเข้ามาก็อาจารย์บอกก่อนถ้าจะมาหาเลขตัวเดียวไม่มี แม้เขาล็อกเลขสมัยก่อนสมัยนู้นเขาล็อกเลขเขายังต้องขึ้นไป 5-6 คน ล็อกกันทีต้องเอาเลขให้ได้ เป็นตัวเป็นเบิ้ลเพราะฉะนั้นของอาจารย์เนี่ยใครเข้ามาอาจารย์ก็จะเป็นทำรูปแบบนี้ให้ดอกจันเนี่ย จัดหนักจัดเต็มตัวแดงจัดสีน้ำเงินจัดตามกำลังทรัพย์แล้วก็อย่าลืมกลับด้วยนะอะไรอย่างประมาณนั้น เลขอ่ะมันบางทีมันออกตรงเป๊ะๆนี่แหละแต่บางครั้งมันมีออกกลับนะเลข5หาง6หางเนี่ยอย่าเลือกที่รักมักที่ชัง VIP ถ้าเข้ามาแล้วเล่นให้หมดทุกตัวนะอย่าให้เหมือนประวัติศาสตร์มันมีหลายๆคนที่เขาพอเริ่มเข้ามาปุ๊บก็ยังเชื่อใจคนเก่าอยู่ ที่เขาออกมาแล้วเขาก็หมดทรัพย์สินไปเยอะนั่นแหละแล้วเขาก็ออกมาแล้วก็มาเจออาจารย์เขาก็ เข้ามาแต่ก็ยังไม่สนิทใจเพราะว่าไปหัวนะหัวสมองคนเราเนี่ยมันจะเชื่อมั่นคำว่าเลขดับ เลขเด่นนี่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าเลขดับนะเลขดับเนี่ยพอรู้ปุ๊บมัน save เข้าคอมเลยคอมสมองเรานี่เนี่ยคอมพิวเตอร์เนี่ย เราจะเชื่อว่ามันดับ พอเชื่อว่าดับปุ๊บก็จะตัดตรงนั้นหั่นตรงนี้ออกแทนที่เราจะได้เงิน มีหลายคนก็ที่เข้ามาพูดกับอาจารย์ว่าที่หนูเข้ามาแล้วว่าหนูคิดว่าหนูจะได้แต่หนูก็ดันไปเอาตรงนั้นออกตรงนี้ออกหนูเอาออกหนูเห็นว่า เลขอ่ะมันดับ เนี่ยคำว่าดับเนี่ย ทั้งที่ของอาจารย์นะมองว่ามันไม่สวยแล้วไปมองว่าดับแล้วเขาก็ตัดออกพอตัดออกปุ๊บ เขาก็หมดโชคตรงนั้นนะเนี่ยที่จริงอ่ะคนอื่นอ่ะไม่ต้องกลัวเลยว่าคนอื่นที่เขาอยู่ใน VIP อ่ะเขาเล่นกันหมดเขาได้ทุกคน ไม่ใช่ว่าเราตัวดวงซวยหรือเอามาแล้วเลขไม่เข้าเพราะเราดื้อรั้น ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยเราดื้อรั้นเราไม่เล่นตามกติกา ให้เล่นหมดก็เล่นหมดเนาะบางคนนะเขาเล่นทุกตัวเลยนะอาจารย์ให้อะไรไปเล่นทุกตัวเพียงแต่เขาคัดว่าตัวนี้น้อยหน่อยนะตัวนี้เด่นเยอะหน่อย ถ้าหากว่ามันไม่เข้าตัวรองตัวเด่นไม่เข้าตัวเด่นตัวรองก็ยังไม่ขาดทุนประมาณนี้เขาจะเล่นประมาณนี้เลยคือ save ชีวิตอะให้ save อะ save เลยว่าเราเล่นเราต้องเล่นแบบนี้คนฉลาดเล่นเนาะ ไม่ให้ไปคัดไปฟังคนนู้นคนนี้เขาบอกว่าดับนะเนี่ยอาจารย์ถึงเข้า VIP อาจารย์ถึงไม่ให้เล่นในกลุ่ม ไม่ให้เล่น เพราะว่าคนนู้นไปฟังตรงนี้มาคนนี้ไปมันไม่ได้ศึกษาอันเดียว ไปฟังคนนู้นคนนี้มาแล้วคนนู้นคนนี้บอกว่า หวยดับ แล้วก็เคยตามเขาเนี่ยมันดับจริงๆเขาบอกดับจริงๆไอ้ดับจริงๆเนี่ยสุดท้าย ไม่ได้เงินเพราะคุณดื้อรั้นคุณยัง ถ้าเชื่อเขาไม่ต้องเข้ามา <laughs> ถ้าเชื่ออาจารย์เนี่ยมั่นใจว่าตัวเองอ่ะจะรับเงินจะร่ำรวยเข้ามานะอาจารย์มั่นใจว่าพี่น้องต้องได้นะเพราะว่า VIP เนาะถือว่าเขาสำคัญมากเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่าเขามาเสียเงินนะเขาไม่ได้มาฟรีๆไม่ได้มาขอฟรีๆเหมือนอย่างเงี้ยเข้ามาดูฟรีๆนะบางคนติดตามฟรีๆเป็นปีๆเป็น10 ปี แต่ก็ไม่เคยคิดจะคิดเข้ามาแต่เขาก็อาจารย์คิดว่าเขาไม่ได้รวย เพราะว่างวดนี้เสียงวดนี้ได้เพราะว่าเขาสุ่มตลอดแต่ของอาจารย์ VIP เนี่ยเรามีสูตรของเรา เราจะเลือกเราจะคัดเรารู้ว่าเรามีอะไร พี่น้องแคปนะ เลขเนี่ย กระดาษหมดแล้วพอเขียนผิดอันนึงก็หมด เนี่ยเห็นไหมคะ สูตรอาจารย์เนี่ยจะมีแล้วมีอีกต่างหากนะสูตรจะมีต่างหาก สูตรเนี่ยเข้าตลอดชีพ เข้าตลอดเลยนะไม่เคยผิดไม่เคยพลาด สูตรอาจารย์เนี่ย10 กว่าปีแล้วก็ยังเข้าอยู่อย่างเงี้ย เห็นไหมคะ สวยๆจะมาไว้ข้างหน้าเพราะชอบ ใครจะบอกอะไรก็มาไว้ข้างหน้าเพราะว่าเราชอบ อันเนี้ยออก เบิ้ลหามตองอะไรสักอย่าง772อะไรสักอย่าง277อะไรเนี่ย พี่น้องดู กี่ปีกี่ชาติอันเนี้ยถ้าเบิ้ลหามเนี่ยจะมีแค่นี้ เพราะว่า <laughs> ไม่ต้องพูดถึง คืออะไร เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยเบิ้ลหาม07207หรืออะไรสักอย่าง เข้าหมดแล้วค่ะพี่น้อง <coughs> รอบนี้ก็ตามนี้ เพราะว่าทุกสูตรพี่น้องที่ติดตามอาจารย์เขาจะรู้หมดว่าเลขเนี่ยสูตรไหนเข้าเยอะแล้วเราก็ทำดูว่ามันเข้าเยอะแล้วเราก็ย้ายสูตร เอาตัวนั้นตัวนี้ส่วนมากจะเข้าหมดนะตามนั้น สูตรล่าง ชอบอันไหนก็จัดไปเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ไม่แน่นอนนะไม่แน่นอนนะ บอกก่อนนะว่าไม่แน่นอน อันนี้ รู้สึกจะ207หรือ247 427อะไรสักอย่างนะอันนี้เข้าหลักร้อยหลักหน่วยมั้งเนี่ย <coughs> อันนี้เข้าหลัก ร้อยหลักหน่วยก็ไม่รู้แต่อันเนี้ยเข้าหลักร้อยหลักสิบ เข้าหลักร้อยหลักสิบ รอบนี้ก็ไม่รู้เหมือนจะเข้าหลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบอะไรก็ไม่รู้เพราะว่าอันเนี้ยอาจารย์ก็เป็นสูตรที่อาจารย์ทำมาแล้วก็หยุดไม่ได้เพราะพี่น้องชอบ พี่น้องก็จะเอาไปเล่นตัดเล่นพวกลอตเตอรี่เขาก็จะไปไว้3ตัวหน้า3ตัวท้ายแล้วเนี่ย <coughs> พี่น้องก็ดูเอานะคะตามนี้นะอาจารย์ก็ แคปเลยค่ะ1 2 3 4 5 7 8 9 0ก็ทำให้ตามนี้แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้นะพี่น้องคัดเอา ชอบ3เล่น3ชอบ4เล่น4ชอบตัวเดียวให้เล่นตัวเดียวนะ ให้เล่นตัวเดียว มันก็จะเป็นอย่างนี้4 2ตรงตรง อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะอันนี้ก็5665อันนี้3113ถ้าชอบอันไหนก็จัดไปไม่ชอบก็ไม่เป็นไรดูเป็นข้อสังเกตเป็นประดับความรู้ ตามนี้เนาะ <coughs> แล้วก็ใครอยากได้สูตร โต๊ด3ตัวโต๊ดหรือว่า เลข เบิ้ลหามนะเบิ้ลหามตองหรือว่าจะเป็นกำลังวันหรือว่าจะเป็นสูตรดับทักเข้ามาเนาะอาจารย์ ก็คิด ไม่แพงเพราะว่า ได้บุญนะพี่น้องถ้าพี่น้องได้ไปก็คือได้บุญเพราะว่าเราเอาไปช่วยคน ที่ด้อยโอกาส ที่เขา ไม่มีคนดูแลแล้วก็ผู้ติดเตียงทั้งหลายเนาะ อ่ะ <coughs> ที่แรกอาจารย์ให้เล่นล็อกหนึ่งนะ ล็อกหนึ่งออก1331รอบนี้3กับ2ชอบอันไหนก็จัดไป3ไม่รู้จะอยู่ไหมถ้าอยู่ก็อยู่ในนี้แหละเนี่ยตามเนี้ย ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเอามาให้ดูเป็นสังเกตซื้อลอตเตอรี่ถ้าลอตเตอรี่ถ้าพี่น้องชอบอันนี้ก็จัดไปเนาะแต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรหรือว่าพี่น้องมีเลขของตัวเองอยู่แล้วสักหนึ่งตัวแล้วก็มาเอาพวกเราเนี่ยใส่ก็ได้นะ ตามนั้นเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0อ่ะ อันนี้คืออาจารย์ชอบล็อก6กับล็อก7นะ อ่ะพี่น้องก็จัดไปไม่ชอบก็ไม่เป็นไร6อาจจะยังอยู่ก็ได้ไม่แน่นอนเนาะอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0วิ่ง ที่แล้วให้วิ่ง1กับ3นะ เอ้ย1กับ6เนาะออก3 1นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0อ้าวใหม่เอาใหม่ใหม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 0อ่ะงวดนี้7กับ6นะคะข้างบน วันนี้อาจารย์มั่นใจมากนะสำหรับ VIP นะเพราะว่าอาจารย์ได้นั่งตัดเลขแล้วมันเป็นเลขที่สวยมากพี่น้องถ้าใครจะอยากจะรวยอยากจะปลดหนี้อยากจะล้างหนี้ก็เข้ามาเนาะเข้ามาโทรมาหาอาจารย์เนาะโทรมาคุยกัน นะ ว่าพร้อมหรือไม่พร้อมยังไงอยากเข้ามาก็เข้ามาเนาะ <coughs> เชื่อใจ ถ้าเชื่อใจก็เข้ามาเพราะว่างวดนี้มั่นใจ มั่นใจจริงๆอ่ะมั่นใจโคตรละ มั่นใจ VIP ยังไม่พลาดก็คือพี่น้องก็คงไม่พลาดหรอกนะจะไม่พลาดคนเดียวได้ยังไงแล้วก็หนี้สินถ้ามีอยากจะปลดหนี้สินก็เข้ามาเราไม่คิดว่าเราจะได้มั้งเหรอ เข้ามาเนี่ยคนอื่นเขาได้เราต้องได้ดิเราจะไม่ได้ได้ไงอ่ะคนอื่นเขาได้เราต้องได้ไม่ใช่ว่า โอ้ยเดี๋ยวก่อนกลัวเดี๋ยวจะเงินจะหมดกูไม่มีใช้เอาเข้ามาต้องได้เงิน ไม่ใช่กลัวเงินจะหมด ไม่รู้จะพูดคำไหนเหมือนกันอ่ะ ก็แล้วแต่ท่านเนาะอยากเข้าก็เข้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรไม่เข้าก็ดูในนี้แต่ถ้าได้นั่นเข้ามาแล้ว มีความเชื่อมั่นว่า งวดนี้ต้องรับเงินนะมีความรู้สึกว่ามันต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตก็เข้ามาเท่านั้นเอง อ่ะวันนี้ก็ให้ทั้งหมดแล้วเนาะ ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาอีกพรุ่งนี้รอสูตรอันนั้นอีกอันหนึ่งสูตร4แถวเนาะสูตร4แถวเดี๋ยวอาจารย์ทำเข้ามาให้วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ดูแลสุขภาพด้วยแล้วกันฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้ทั้งวันทั้งคืนจริงหลับเนี่ยมีอากาศเย็นมีแต่น้ำฝนเสียงฝนตกอยู่ตลอดเวลาก็ดูแลสุขภาพนะคะเนาะขอให้พี่น้อง ทำอะไรก็ <coughs> ขอให้ดวงเปิดขอให้รับทรัพย์ขอให้ทำอะไรก็ ไม่มีติดขัดนะคะขอให้โชคดี ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ